สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ตำปูปลาร้าว่าซ่านพี่น้องจ๋า ปูนึ่งไอ้ปูนาบ้านเฮาเพิ่นเอามานึ่งให้มันสุกเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะก็เลยมาตำใส่อ่ากับ ตำบักหุ่งหรือว่าส้มตำแซ่บแซ่บพี่น้องจ๋าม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 ากินนำกัน เอ่อผักย่างอ่างหญ้าก็มีผักสลัดเนาะจ้ะแล้วก็บักเขือแล้วก็ผักกันจองพี่น้องจ๋าผักกันจองแล้วก็ถั่วฝักยาวและที่สำคัญก็คือมีแคบหมูแล้วก็ ขนมจีนกินนำพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ะมาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันพี่น้องจ๋า แซ่บๆแซ่บๆอันดับแรกก็ขอเอา ข้าวปุ้นคุยกับตำบักหุ่งก่อนเนาะพี่น้องจ๋า อืม อืม กรอบคักพี่น้องจ๋าหนังอ่าแคบหมู อืม ตำเที่ยวที่แล้ว เอาปูนาเนี่ยใส่และกินปูนานำโอ้ยติดใจพี่น้องจ๋าก็เลยมาตำอีก อืม มันละมันเข้ากันพี่น้องจ๋า อืม อืม ขออนุญาตเอามือหยุมเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> อืม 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 มันนัวแซ่บเข้ากันขนาดพี่น้องจ๋า อืม เพิ่นก็คือสินึ่งมาเนาะพี่น้องจ๋า อืม ขาเขอหักเบิดล่ะ อืม มันเข้ากันนัวเข้ากันพี่น้องจ๋า ของแซ่บของแซ่บบ้านเฮาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อืม เฮาก็บ่สามารถสิรู้ได้เนาะพี่น้องจ๋า ปูที่เฮากินอยู่มันเป็นปูเลี้ยงหรือปูนาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อืม อืม ตำใส่บักกอกพร้อมเด้พี่น้องจ๋า ใส่บักเขือคืนพร้อม อืมเริ่มเผ็ดแล้วเด้อพี่น้องจ๋า จุ่มลงไป ปูตัวนี้รู้สึกว่าสิตัวใหญ่กว่าหมู่พี่น้องจ๋า อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อืม ผักพายคือผักกาดจองจ้ะพี่น้องจ้า คือจังใส่หลายอยู่โตอยู่ปูไปใส่เบิดเนาะ อืม เทิงเผ็ดเทิงแซ่บพี่น้องจ๋า มีอยู่พี่น้องจ๋ามีอยู่ อืม อืม เจอตัวหนึ่งแล้วพี่น้องจ๋า ปูเบิดแล้วพี่น้องจ๋า กำลังแซ่บๆ เผ็ด สำหรับคลิปนี้ยายนางก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้ยายนางในเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ